ให้นึกถึงความตายเป็นอารมณ์เจอความจริงเรื่องความตายในบรรดาท่านพุทธบริษัทเราเห็นคนตายกันอยู่เสมอได้ยินงข่าวการตายกันอยู่เกือบจะทุกวันเวลานี้อาจจะเป็นวันละหลายครั้งก็ได้เพราะมีวิทยุมีหนังสือพิมพ์เป็นเครื่องทราบ <c oughs> แ่มบางครั้งบางคราวเราก็ไปเผาให้คนอื่นเขาตาย แต่แล้ว่าตัวของเราเองกลับไม่เคยคิดว่าจะตายอย่างนิยมสมเด็จพระจอมไตรปรมศาสดาถือว่ามีความประมาทอย่างยิ่ง,งนี้เพราะอะไรเพราะว่ากฎธรรมดาที่เราเพิ่งเกิดมาเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นก็ต้องมีความเป็นตายเป็นที่สุดเหมือนกัน เมื่อความตายเข้ามาถึงแล้วบางท่านนึกถึงความตายเหมือนกันแต่ถ้าว่าคิดว่าเมื่อตายแล้วมันก็แล้วกันไปหมดเรื่องหมดราวหมดทุกถ้าความจริงถ้าความตายมีสภาพเป็นอย่างนั้นจริงก็ไม่น่าจะวิตกกังวลขณะที่เรามีชีวิตเป็นคนเราจะสร้างความดีหรือว่าสร้างความชั่วย,ยังไงก็ได้เพราะตายแล้วถือว่าเป็นมันแล้วกันไป แต่แต้าว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาท่านไม่ได้บอกอย่างนั้นท่านกลับบอกว่าถ้าเรายังไม่หมดกิเลสเพียงใดตายแล้วมันก็ยังไม่หมดเรื่องถ้าหากว่าจิตของเราเต็มบริอำนาจของความชั่วเข้ามาครอบงำโดยเฉพาะอย่างยิ่งรากเหง้าของอกุศล แล้วก็บริวารของอาุกศลาก้าของโศลอาุศลเดิมพื่อรากง้าวจริงๆแห่งความชั่วได้แก่ราคะาความรักหรือว่าโลภความโลภสองอย่างนี้เป็นเดียวกันโทสะความโกรธโมหะความหลงนี่ความจริงความช่วยจริงๆพื้นฐานรากค้าตัวต้นของมันมีอยู่สามหรือสี่อย่างนี้เท่านั้น แล้วมันก็แตกกระจายกระจายออกไปเป็นกิ่งก้านสาขานับไม่ถ้วนนี่ถ้ารมจริตของเรายังหมกมุ่นอยู่กับหน้าของความชั่วตามที่กล่าวมานี้ตายแล้วแทนที่จะมีความสุขมันก็กลับมีความทุกข์คือไปเกิดในอบายภูมิมีสัตว์รกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นตน้นถ้ามาเกิดเป็นคนก็เต็มไปด้วยความทุกข์ความยากความลำบาก ไม่มีความสุขสมบูรณ์เหมือนเขาถ้าจิตใจของเรามีกุศลซึ่งมีอารมณ์กลองกันข้ามแทนที่จะทำลายทรัพย์เสียบองคนอื่นในความโลภก,กลับเป็นผู้ให้ได้ก,การให้ทานจิตมีความเมตตาปราณีคือมีความรักมีความทงกสารเห็นสัตว์รลอคนที่มีความทุกข์เราสงเคราะห์ขขเขาให้มีความสุขตามกำลังที่เราจะพึงให้ได้ เมื่อใครเขาทำผิดถ้ามันไม่ผิดระเบียบวินัยกฎข้อบังคับเราก็ให้อภัยถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวถ้าเป็นเรื่องส่วนรวมการลงโทษถือว่าเป็นการหวังดีเพื่อไม่ใหบุคคลนั้นทำความชั่วต่อไป <c oughs> นั่นก็ก,การลหลงไหลฝ่ฝันในรูปโฉมโนมพัน์ไม่มีในเรารวงความมาจิตเป็นกุศลคือนหนึ่งจิตพอใจในการให้ทาน สองพอใจในการสงเคราะห์สามไม่มัวเมาในชีวิตมีความรู้สึกคิดอยู่เสมอว่าเราจะตายแต่ว่าก่อนที่จะตายถ้าเราเป็นคนเราก็ขอเป็นคนดีเพราะว่าเมื่อเราเป็นคนดีแล้วถ้าตายเป็นผีก็เราก็เป็นผีดีในผีดีเขาอยู่กันที่ไหนบ้างเขาก็อยู่กันในเขตเทวดาบ้าง อยู่ในเขตของพรหมบ้างที่เรียกกันว่าทวันดาหรือว่านางฟ้าหรือว่าพระพรหมถ้าดีถึงที่สุดก็ไปพระนิพพานในองค์สมเด็จพระพิตรมานทรงกล่าวอย่างนี้ <c oughs> นี่ใะองค์สมเด็จพระจินสีท่านทรงยืนยันเราก็คงจะคิดว่าถ้าอย่างนั้นในสมัยที่เราเป็นคนเราก็ควรจะเป็นคนดี อะไรบ้างที่เป็นระเบียบวินยัยเป็นธรรมะที่ควรจะประพฤติธปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระสงทรงสวสดส,สอน <c oughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุที่ทำให้หลงไหลไฝ่ฝันในรูปโฉมนมพันจิงเกินไประเบริการในสองความโลภอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมาโดยไม่ชอบธรรมผิดระเบียบผิดวินยัยผิดธรรมผิดกฎหมาย วความโกรธคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นอิจฉาได้เสียบบุคคลอื่นหลงไหลฝ่ายฝันในชีวิตไม่คิดว่าเราจะตายอย่างนี้จงอย่ามีในจิตของเราหลีกเลี่ยงเสียเมื่อเรามีจิตเมตตาปราณีใครเขาก็รักใครเขาก็วันดีเมื่อมีความเคารพในชีวิตของเรา คิดว่าชีวิตมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมันก็มีความตายบรรลุนนสุดความไม่ประมาทมันก็มีเมื่อทรงทปฏิบัติตามนี้ถ้าเป็นคนก็เป็นคนดีตายแล้วเป็นผีก็เป็นผีดีคือเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมื่อ <c oughs> ความจริงการพิจารณาที่ความตายเป็นสําคัญบางท่านที่มีความหวัดหวันอยู่ในชีวิต คิดว่าถ้าเรานึกถึงความตายนี่มันจะเป็นรางร้ายทำให้เราตายเร็วแต่วความจริงเรื่องความตายบรรดาท่านพุทธบริษัทยังไงยังไงมันก็ต้องตายกันแน่ที่เราจะหนีความตายให้พ้นไปไม่ได้การีิองค์สมเด็จพระจอมไตรรรลมศสสัสดาสทรงแนะนำให้เรานึกถึงความตายคือไม่เมาในชีวิต คิดว่าวันนี้พรุ่งนี้เราอาจจะตายก็ได้เราจะได้สร้างความดีเข้าไว้ส่วนใดที่เป็นความดีสมมติว่าชาตินี้เราขาดแคลนด้ทรัพย์สิสนเห็นชาวบ้านเขามีความร่ำรวยแต่งตัวสวยๆมีภานะดีๆแต่ว่าเราไม่มีกับเขาเราก็จังคิดว่าเขาสร้างบุญญาธิการอะไรไว้ อัน,นิสงส์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าเพราะอาศัยการให้ทานกับคนการให้ทานกับสัตว์การถวายทานแก่พระสงฆ์การถวายทานแก่พระอริยสงฆ์เป็นสําคัญเป็นปัจจัยคนเกิดมาแล้วมีความร่ำรวยในทรัพย์สินต่างๆนี่แต่เราเห็นขารูปสวยทรัพย์สินของเขาที่มีอยู่โจนขโมยไม่ลัก แล้วก็มีคนที่อยู่ในปกครองง่ายสอยง่ายไม่มีใครนอกใจใครจะพูดอะไรก็เป็นที่รักของคนผู้รับฟังมีสติปัญญาสมบูรณ์ทุกอย่างเราอยากเป็นอย่างนั้นบ้างาอันนี้องค์สมเด็จพระจินศีกล่าวว่าเป็นปัจจัยเพราะมีศีลบริสุทธ ถ้าเราต้องการอย่างนั้นในชาตินี้เรารักษาสินไส้บริสุทธิ์ชาติหน้าจะมีความเป็นเช่นนั้นตามที่เราต้องการ <c oughs> นี่ถ้าหากว่าหเห็นคนเขามีปฏิสติปัญญาเฉียบแหลมเป็นกรณีพิเศษก,กับคนใดๆอันนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าเป็นผู้ทรงสมาธิและวิปัสสนาญาณตามสมควรถ้ามีฌา,า,านสูงมีวิปัสสนาญาณสูงเกิดชาติใหม่ก็มีปัญญาดีมาก มีสมาธิต่ำเจริญวิปัสนาญาณได้ต่ำก็มีปัญญาดีน้อยแต่ก็ดีกว่าคนที่มีศีลปกติชื่อว่าเป็นปัญญาชนคนที่มีความฉลาดแล่มีความรู้นี่องค์สมเด็จพระบรมครูแนะนําว่าถ้าเรารู้ตัวเราจะตายเราจะได้ไม่ประมาทแต่ชีวิตคิดจะทําความดีไว้เสมอ มีคนที่คิดถึงความตายไว้เป็นปกติเป็นคนไม่ประมาทสามารถเป็นพระอรียเจ้าได้ง่ายตัวอย่างที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสนาสัมมาสัพพุทธเจ้าทรงเสด็จไปเมืองอารวีตอนนั้นองค์สมเด็จพระจินสีทรงแสดงพระธรรมเทศนาว่าท่านนั้นหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ท่านท่านหลายจงอย่าประมาทในชีวิตอย่าคิดว่าเราจะไม่ตายไม่ขณะใดที่เราเรายัาทรงชีวิตอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูแนะนำให้เขาสร้างแต่ความดีคือพยายามตัดความโลภโดยการยื้อแยง่งทรัพย์สมบัติของคนอื่นคดโกงเขาเมาทรัพย์สินมาเป็นส่วนตน รายการที่สองให้ดัง,งับอารมณ์ข้นโทสะอะไรพยาบาทมีจิตเมตตาปราณีทรงอยู่ในสินห้าราการราการที่สามองค์สมเด็จพระวิชิตามารกล่าวว่าจงอย่าประมาทในชีวิตจงคิดไว้เสมอว่าเราจะตายเดี๋ยวนี้เราจะตายอีกประเดี๋ยวหนึ่งก็ได้อย่าเพิ่งคิดว่าชีวิตของเราจะยืนยาวเกินไป องสมเด็จพระจอมไตรบรมิมส,สารเสนาเทศเพียงเล็กน้อยเท่านี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงเสด็จกลับนี่จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าเทศแต่ราคราพระพุทธเจ้าไม่ได้เทศมากเมื่องค์สมเด็จพระพู้มีพระพาคเจ้าเทศกลับขณะที่เทศชาวบ้านหลายร้อยคนมาฟังกันแต่ในเวลาเดียวกันนั้นก็มีเด็กหญิงเลยน้อยอายุเพียงสิบสามปีมาฟังอยู่ด้วย เมื่อเวลาพระพุทธเจ้าเทศจบพระองค์กลับชาวบ้านก็กลับเด็กสาวคนนี้ก็กลับเ <c oughs> มื่อพระพุทธเจ้ากลับไปแล้วชาวบ้านลุกขึ้นกลับบ้านเทของพระพุทธเจ้าหล่นอยู่ตรงนั้นหมดไม่มีใครฟังพระธรรมประจำพระธรรมคาส่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคตไปปฏิบัติเลยมีเด็กหญิงอายุเพียง13ปีเพียงคนเดียว มองดูพระรูปไปชอ,องพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพทุทธเจ้าเห็นสวยสง่างามพระสุรเสียงที่สแสดงว่าธรรมเทศนาก็ไพเราะวาจาที่กล่าวไปก็ไพเราะเธอก็จับใจเมื่อเดินกลับไปก็มีความคิดอยู่เสมอว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพทุทธเจ้าสั่งว่าจงอย่าประมาทในชีวิตชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้สร้างความดีมีเมตตาคือมีการให้ทานรักษาศีลเป็นต้นเธอ,อจำมาทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลแล้ว,ป,ลวปฏิบัติตามสิ้นเวลาระยะเวลาสามปี <c oughs> วันหนึ่งองค์สมเด็จพระจินสีเวลา,ชาวเช้ามืดตรวจอุปนิสัยของสัตว์ สมเด็จพระรงสวัสดิ์ได้ทรงเห็นภาพเด็กสาวคนนี้เวลานี้อายุ16ป,ปีตกอยู่ในข่ายพยานสมเด็จพระวิชิตามานตกใจว่าเอ๊ะนี่มันเรื่องอะไรพิจารณาไปก็ทราบว่าตอนสายวันนี้เธอจะตายจึงได้พิจารณาต่อไปว่าการตายของเธอคราวนี้ถ้าเราไม่ช่วยคติของเธอจะแน่นอนหรือไม่แน่นอน ก็ทรงทราบว่าถ้าองค์สมเด็ดจพระชินวร์ไม่ช่วยเหลือคาติของเธอจะไม่แน่นอนฉะนั้นเวลาตอนเช้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า,จ,าจึงสเสด็จไปองค์เดียวไปคอยเธออยู่ระหว่างทางที่เธอจะมาจากบ้านล้วไปโรงท่อหูของพ่อเขาเล่าลัดๆเราะไม่ต้องการประวัติคงนางต้องการผล เมื่อคนมาเฝ้าองค์สมเด็จพระทศพลเธอเข้ามาแล้วองค์สมเด็จพระบาททิพแก้วมองหน้าเธอความจริงเธออยู่กาบนกเธอก็มองหน้าตาจ้องมองตาพระพุทธเจ้าเห็นพระพุทธเจ้ามองหน้าเธอ,อเธอก็ทราบว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าต้องการเขาให้เธอเข้าไปใกล้ เธอเข้าไปแล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้มีพระพุทธดีกาถามว่าพักกิน,นิดูกระน้องหญิงนี่พระพุทธเจ้าท่านจะเรียกคนหนุ่มคนสาวคนแก่ท่านเรียกแบบนี้ทั้งหมดถ้าไม่ถือว่าท่านใหญ่โตท่านถือว่าคนทุกคนเป็นน้องท่านท่านแสดงความรักความเมตตาสม่ำเสมอกันว่าพักกิน,นิดูกระน้องหญิงเธอมาจากไหน เธอตอบองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าไม่ทราบพ,พ,พระพุทธเยาว่าสมเด็จพระบรมศาสนนาจึงถามใหม่ว่าเธอจะไปไหนเธอก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่าพระผู้มีพระภาคถามต่อไปว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบพระเจ้าค่าแล้วก็ถามต่อไปว่าเธอทราบหรือเธอตอบว่าไม่ทราบพระเ้าว่า เธอตอบแบบนี้คนที่ฟังอยู่หลายร้อยคนหาว่าเด็กหญิงรอเรียนองค์สมเด็จพระทศพลจึิงดาหาว่าอีเด็กถอยสามารถกล้ารอเรียนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าผู้มีพระภาคเจ้าจะไดห้ามปรามเขาผู้นั้นแล้วก็กลับถามย้อนไปใหม่ถามว่าพระก,กินนิด,ดูกระน้องหญิงที่จะาคตถามเธอว่าจะไปไหนเธอมาจากไหนเธอตอบว่าไม่ทราบ นั่นหมายความว่ายังไงเธอตอบว่าคําถามพระองค์สมเด็จพระจอมไตรมีความหมายว่าก่อนที่หม่อมฉันจะมาเกิดเป็นมนุษย์หม่อมฉันมาจากไหนอันนี้หม่อมฉันไม่ทราบพระพุทธเจ้าค่ะพระพุทธเจ้า็ยุกมือสาธุสาธุนีแล้วตอบถูกแล้วพระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วถามว่าที่ถามว่าเธอจะไปไหนเธอตอบว่าไม่ทราบมีความหมายว่ายังไง เธอกระบตอบองค์สมเด็จพระจอมไตร่าที่ว่าไม่ทราบหม่อมฉันไม่ทราบว่าเวลาที่ตายจากชาตินี้ไปแล้วจะไปไหนจะไปเกิดเป็นสัตว์ในโลกเป็นเปรตแปลุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นคนเติดเกิดเป็นเทวดาหรือผอมหม่อมฉันไม่ทราบพระเจ้าค่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยกมือสาธุว่าเธอตอบถูกแล้วแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ถามต่อไป ว่าน้องหญิงที่ตถาคตถามมาเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบในหมายความว่ายังไงเธอตอบว่าที said, fighting, ่ว so, like, ่าทราบก็หมายความว่าจําได้แน่นอนว่าชีวิตก็หม่อมฉันยังไงไงก็ต้องตายแน่พระเจ้าค่ะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ให้สาธุการพรแล้วองค์สมเด็จพระ毗ชิตมารกล่าวว่าข้อุดท้ายที่ตถาคตถามเธอว่าทราบหรือเธอตอบว่าไม่ทราบหมายความว่ายังไง เธอก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมตายที่ว่าไม่ทราบคุณเพราะว่าหม่อมฉันไม่ทราบว่าความตายจะปรากฏขึ้นเมื่อไรปรากฏวันนี้พรุ่งนี้มรืนนี้เดือนนี้เดือนหน้าเดือนโน้นจะตายตอนซาตเช้าตอนสายต,ตอนบ่ายตอนเที่ยงอันนี้หม่อมฉันไม่ทราบารเดีด่ยวกับองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงยกมือกันสาธุเพียงแค่ถามปัญหาสี่ข้อ แต่อาศัยที่เธอระลึกถึงความตายไว้เป็นปกติแล้วก็เธอทรงศินห้าเป็นปกติมีความเคารพในพระพุทธเจ้าเป็นประจำทุกวันทุกคืนเวลาเธอนั่งอยู่นอนอยู่ยามว่างจิตใจของเธอนึกถึงวงพักคืนดวงหน้าของค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เสมอจัดว่าเธอมีพุทธานุสติกรรมฐานเป็นประจำ แล้วก็มีมรณานุสติกรรมฐานเป็นประจำทรงศีลห้าบริสุทธิ์มีจิตเมตตาสงเคราะห์กับบุคคลและสัตว์ผู้ยากอยู่เสมอแต่ว่ากำลังใจยังไม่มั่นคงนักในเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าชมเธอว่าตอบที่ถูกต้องมีปัญญาหลักแหลมให้สาธุการว่าดีแล้วถูกแล้วอย่างนี้อารมณ์ของ,ของเธอว่าเกิดธรรมปีติ เวลานั้นเองความมั่นคงของจิตก็ปรากฏก็ปรากฏว,ว่าเธอได้มรรลุพระโสดาปฏิีผลนี่บรรดาท่านพุศธศาสินิกชนหลังจากนั้นพระพุทธเจ้ากลับเธอไปที่โรงพพ่อกำลังหลับเธอไปกระทบฝืมเข้าพ่อผู้ตกใจพุ่งกระสวยโดยแรงกระสวยถูกอ,อกของเธอล้มลงสู่ความตายตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนชั้นดุสิต อัน,น้องค์สมเดพระธรรมสามิตีเห็นชัดว่าคนที่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์แล้วมีความไม่ประมาทในชีวิตมีความคิดจุดเสม,มอว่าเราจะตายแต่การตายคราวนี้จะต้องตายอย่างคนผู้มีเหตุมีผลตายอย่างคนผู้มีความดีที่เราคิดอย่างนี้เราก็ตั้งใจให้ทานรักษาสีลเจริญภาวนา ก็ย่อมเป็นปัจจัยให้ท่านหนลายเล่มลุมกผลได้โดยง่ายอย่างไปเวสการีทินดาที่กล่าวมาแล้วนี่ถ้าเรานึกถึงความตายเป็นอารมณ์ที่มาคุยกันนึกถึงความตายแล้วก็คิดว่าถ้าเราตายไม่ดีเราก็มีความทุกข์ถ้าเราตายไปกับกับความดีเราก็มีความสุขอันดับแรกก็ยึดหัวหาดไว้ก่อน ว่ธะธรรมนี้อง์สมเด็จพระชินวรเป็นคนเตือนเราแล้วก็เวลานี้พระพุทธเจ้านิพานธ์แล้วพระสงฆ์นำมาแนะนำให้กับเราเรายอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระธรรมและความดีของพระอริยสงฆ์เตี้ยแต่มาเจาะจงลงไปในด้านอริยสงฆ์เขาว่าพระสงฆ์ธรรมดาไว้ใจไม่ได้ แม้แต่อดมัมาเองก็ไม่กันไว้ใจไม่ได้พระที่จะไว้ใจได้จริงๆตั้งตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป <c oughs> ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปนี้ไม่มีอารมใจยโยกโคลทรงอยู่ในความดีจะนึ้บอกว่าท่านมีความเคารพในพระอริยสงฆ์ถ้าจิตใจมั่นคงอยู่อย่างนี้แล้วก็ทรงศินห้าบริสุทธิ ที่เรียกว่าเจริญสีรานุสติกรรมฐานเป็นประจำตื่นขึ้นมาใหม่ๆก็ตั้งใจยอย่าทรงศีลให้บริสุทธิ์วันทั้งวันจิตกำหนดอยู่ในสีนบริสุทธิ์จุดเสม,มอก่อนจะหลับก็ไข้ครวญยว่าตั้งแต่ตื่นมาถึงเวลานี้ระบบคร่องในสีนสิขาไหนบดสิขาบทไหนบ้าง ไม่เห็นว่าจิตใจเขาเราทรงศินห้าบริการนี่เฉพาะครวาตเป็นเอกคตารมคือเมรมุมันเดียวไม่ลืมไม่เผลอไม่ต้องระวังในศีลท้อแถมอีกนิดหนึ่งถ้าจิตใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกว่าประสูดาบ,บัญก็ไม่อยากนักนี่สำหรับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากลาวว่าคนที่นึกคิดว่าตัวจะตาย ล้วคิดต่อไปว่าถ้าเราเป็นประโสดาบันเราจะต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์กับเทวดาสลับกันมาสลับกันไปนี่ความเหนื่อยยากในกายยังมีอยู่โอ้สมเด็จพระบรมครูตัดว่าถ้าอะไรก็ดีตัดความเกิดเสียสิน้นจุดหมายปลายทางก็คือนิพพาน ที่การเรข้าพนิพานถ้าจะว่ากันต,ตามสามยศสิบรายการก็รู้สึกว่าจะช้าเราก็ไปรวบยอดกันตามที่องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงสอนในนวใบในมหาสติปัฏฐานาสูตรที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าเราจงอย่าสนใจร่างกายกายในกายและกก่กายของเราจงมีความคิดว่ากายนี้มันสักแต่ว่าเป็นกาย กายนี้สักจว่าเป็นเรือนร่างที่อาศัยโชคราวมันมีความเกิดขึ้นในเมืองตน้นมีความเปลี่ยนแปลงเป็นเรรมกลางมีการสลายตัวไปในที่สดุดเราคือจิตที่เข้ามาอาศัยสถิตอยู่ในกายถ้ากายมันพังเราก็ต้องไปไปแล้วแต่ว่าไปเรายังมีต้องมาหากายเป็นที่เกิดอีกแล้วก็มีความทุกข์อย่างนี้ องสมเด็จพระเจา้าีร,รีรัตัดใจความว่าเธอจงอย่าสนใจในกายของเธอในเมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็ทำงานหาอาหารเลี้ยงมันหาผ้าโน้ห่าาหหมให้กิดมันเพื่อเป็นการป้องกันการหนาวการร้อนด้วยการหิวกระหายในอาหารแต่ได้ว่าจงอย่าคิดว่าเรากับร่างกายนี้นจะอยู่ร่วมกันตลอดกาลตลอดสมัย ให้มีความรู้สึกเสมอว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ขคนเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเราคือจิตที่เข้ามาใช้ร่างกายชั่วคราวเท่านั้นเมื่อมันสลายตัวเมื่อไรเราก็ต้องไปโอสมเด็จพระจอมไตรแนะนนำว่าจงยาผูกพันร่างกายต่อไปเราจงคิดไว้เสมอว่าร่างกายเป็นแดงของความทุกข์เป็นปัจจัยของความทุกข ไม่ในบรรดายความสุขให้แก่เราเมื่อร่างกายนี้หมดไปเมื่อไรขึ้นชื่อว่าความต้องการในร่างกายอย่างนี้สําหรับเราไม่มีอีกแล้วก็ทรงแนะนาว่าแม้แต่ร่างกายของบุคคลอื่นเราก็ไม่ต้องการและก็ไม่ต้องการไม่ผูกพันในวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างในโลกถือว่าสมบัติของโลกมันก็เป็นสมบัติของโลก ในเมื่อชีวิตตินสี่เขาเรานี้หมดไปก็เป็นเหตุสุดวิสัยที่เราจะพึงปกครองสมบัติของโลกต่อไปได้ถ้ากำลังใจเขามรรดาทานพุทธบริษัททันหลายคิดอย่างนี้เป็นปกติแล้วแถมต่อไปสนิดว่าถ้าเราตายคราวนี้เราขอมีพระนิพพานเป็นที่ไปมนุษสโลกคนดีเทวโลกคนดีพรหมโลกคนดีไม่เป็นที่ยินดีเํานรับเรา เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานถ้ารมใจเขาบรรดาานพุทธบริษัททุกท่านคิดว่าอย่างนี้เป็นปกติอารมณ์ความรักรักในเพศอารมณ์ความโลภในทรัพย์สินอารมณ์ความโกรธความเย่อหยาดความหลงไหลฝ่ฝันในรูปโฉนดม,มพันธ์ร่างกายรับเชียทรัพย์สินนั้นหลก็สลายตัวไปจากจิตอย่างนี้องค์สมเด็จพระธรรมาสามมิตรกล่าวว่าท่านเป็นผู้เข้าถึงซึ่งอารมณ์แห่งพระนิพพาน รวมความมาเป็นอราหันต์ตายจากชาตินี้แล้วก็ไปพรนิพพานทันทีอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้มองดูเวลาที่จะแนะนํากันก็หมดแล้วต่อไปขอสาวกาอ,องสมเด็จพระบัณฑิตแก้วตั้งกายให้ตรงดํารงจิตให้มันกําหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจรารณาตามอธัธยาศัยจนกว่าจะได้เวลาสมควรของท่าน